ซื้อรถแบบไม่เห็นรถครับ พี่หวามาจากนครศรีธรรมราชนะ ดูรถออนไลน์ ซื้อแบบไม่เห็นรถ ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านเลยครับ วันนี้พี่หวามาเห็นรถของจริงแล้วเป็นไงบ้างพี่สภาพรถ
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากถูกใจนะพี่
ถูกใจค่ะ
ลงขายเมื่อวันที่สิบสี่
สิบสี่ใช่ค่ะ ดูคลิปอยู่ค่ะ ก็เลย
ไม่ถึงเดือนครับพี่มาดูแล้ว
ค่ะ ชอบมากค่ะ แล้วก็อนุมัติเร็วมากค่ะ
เซ็นปุ๊บอนุมัติปั๊บพี่จองตั๋วเครื่องบินมารับรถถึงที่เลยครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงนะการให้บริการของเราเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ แล้วก็อธิบายก็เข้าใจ แล้วก็อนุมัติไวมากค่ะ
ครับ
รถก็สวยถูกใจค่ะ
ครับผม รถสวยถูกใจอนุมัติไวนะครับกับกับที่
ใช่ค่ะ
Car Butler นะ ขออนุญาตนิดนึงนะพี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้คะแนนเราให้เท่าไหร่ครับ
ให้ร้อยหนึ่งเลยค่ะ
<laughs> ร้อยเต็มเท่าไหร่พี่
<laughs> ร้อยเต็มร้อยไปเลยค่ะ
ให้ร้อยเต็มเลยนะครับอีก
ร้อยร้อยหนึ่งก็ได้ค่ะ
อีกอย่างเลยฝากไว้ด้วยครับ พี่เขามานครศรีธรรมราชนะพี่เขามีร้านข้าวมันไก่อยู่ที่นู่น
<laughs> ใช่ค่ะ ข้าวมันแกงค่ะ
ข้าวมันแกงนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์แปะไว้ให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เผื่อใครสนใจไปที่นครศรีธรรมราชแวะไปกินร้านพี่เขาได้นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ร้านฮาวาข้าวมันแกงหน้าทับค่ะ
ร้านอะไรนะพี่ขออีกทีนึง
ร้านฮาวาข้าวมันแกงหน้าทับค่ะ
โอเค ขอบคุณพี่ๆมากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ